สบายดีพี่น้องสบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องสลาคือเก่าพี่น้อง แต่คนพากย์คนเว้าพิธีกรก็คือเขยหล่าพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่สามพ่อแม่ลูกเนาะ
มาที่ไหน
เฮ้อเจ้าเห็นหน่อไม้ใหญ่บ่
สวัสดีพี่น้อง
บ่
ไม่ใช่หรอ
มินี่ เจ้าคือโอ้พี่น้อง น้องมินนี่คือตาดีแท้หน่อไม้ใหญ่
เอาบ่
มันคือเขียวมันคือเป็นตะแก่แท้
แก่
โอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่บ่เห็นได้คันหมอมินบ่เห็นนี่
ไปเห็นมันก็ไปกินวาน
คนน้อง หอยเห็นแต่บ้านผู้บ่ ป้า
มันขึ้นมากก็เห็นอยู่นี่
หน่อไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเอาบ่ได้เนาะข้างนอกมันขึ้นสูงเลย
อ๋อผู้มันก็ขึ้นก็มีช่วงนั้นแหล้วมันจงป่องหลาย
โอ้ยมันเอาบ่ได้เด้อ
นี่พี่น้องหน่อไม้ใหญ่
ทำไมใหญ่ตัวหนึ่งอะมีมากินทางนั้น
โอ้โหใหญ่อะลี
เปลือกกับมานำบ่
แต่ว่ามันจะเขียว หวยกวานหาเห็ดปวกบ่เดี๋ยวนี้
เอาเพื่องออกมาไปเอาเมียในมันเลย เอาละบ่
แล้วแต่
กินไหมคะ
เอาอยู่
กินหรือบ่กิน
น้ำไม่เลี้ยงน้องนั่นมันยังแซ่บ อันนี้ก็แซ่บคือกัน
แล้วมันเคยเหี่ยวบ่ดอก
เอารถหาชะเบิ่งโต๊ะน้องน้องข้าวก่อนนะ
บ่มีแล้ว
มันพ้นมาตกบ่ บ่มีดอกเฮ้ยคันมันบ่จะบุขึ้น
บ่มีนอกจากมันอัน
นอกจากมันดินแตกขึ้นเนาะ
อ้อดีแต่
อย่าไปชะออกเด้ ลงหาห้วยบ่
มันไปบ่ได้แล้ว
อย่างลง
<laughs> ไปบ่ได้ก็ย่างลงเนาะลอย
ลงที่ลง
กูขี่รถลงมาแล้ว
นอนนางขาวบ่
เออ
เออจังซั่นแหม นอนนางขาวคืออยู่ ผู้ลูกสาวเห็นนี่นอนนางเขียว นอนนางขาวเอาเลยบ่หรือยังบ่ได้เอาเดี๋ยวนี้
หนอนข้าว
มันแม่นบ่มันคือแข็งแท้
ก็ขวดเบิ่งนั่นน่ะ
โอ้ย จักอิหยังมัน จัดไป สิเอาตัวใดก็ได้หยะ
มีรถเนาะ เอาเลยเนาะ
เอาโลดแหละ
เอาเมียนกับงัวควายกิน
บ่มีดมาตัดเอา ฮะ โอ้ ไปจับมาลอย
กินตาที่ตบย้อนจืดแท้
<laughs> จับแล้วเลยอุกอ่างพี่น้องเอ้ย
เอาคุกมาลูกละ
เป็นตะเมิดแต่อันทานเพื่อสิจืด เสียไปต้มกินเนาะ อาจจะไปต้มกินกับเจียว
ใส่เปลือกหน่อยไหม
โอ้หนักอีหลีเนาะเนาะ
อือนะ
ป๊าดตันตึกเลย
แต่ว่าต้องนานจืดสมควร
อะไรอะไร
<laughs> อ่ะ
โอ้ยนักเลย
นะ น่านจืดสมควรน้องสลาว่าพี่น้องเคยหลาก็ว่าอยู่
ไป
ยันบ่ได้กินอยู่นี่
เอาเรื่องนี่มัน มันหนัก
ระวังน้ำลูกระวังน้ำ
นั่นนั่นนั่นมันที่นั่นง่ายนะ
ไหน
ใช่
นี่
มี นั่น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 
เจ้าคือตาดีแท้
ไม่
นี่
นี่เฮ้ยมันยังสิจืดเร็วเฮ้ย
ใช่
สีแดงนี่
สีแดงนะคะ
นี่เด้นี่ สีแดงสีเหลือง มันสิจืดเร็ว
สีแดงสีเหลืองบ่ล่ะ
นี่
อ้าว
เอาหรือบ่ดิ
โอ้ย
ประชับนี่ได้กระดอกกระเดียมันก็แข็งเหรอวะ จัด โอ้น้ำลายเลยเนาะพอแล้วหักเอาเนาะสิมุน อื้อหือได้มาคือเก่าพี่น้องมานมาน กดไลค์กดแชร์พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
อ่ะอีร้อยถือ
พอแล้วบ่จัก
มันโมค่าดิ
จับให้บ่ใช่ให้จับให้บ่ชิ้นถ่ายรูปให้
เดี๋ยวมา โอ้โห
ถือ
ปงไว้นี่แล้วไปเลยจังกลับมาเอา
เหม็น
<laughs> ปงไว้เออ พอแล้วบ่จัก
ข้าวอ่อนเด้อ
ขาวไหมลูก
เอาทำไมเลี้ยงน้องบ่
มันอย่างนอกก็ได้
มื้อนั้นคือว่าเห็นมันห้องก็ขึ้นอยู่นี่นี่
หาอีน้องแล้ว
บ่เข้าซะเฮา ให้แม่ติงเข้าผู้เดียว เจ้าถ่าอยู่นี่แหละ เอา นี่ก็รอดแล้วเบิ่งไง รอดแล้วรอดแล้ว โอ้ย โอ้ย มันเป็นตาอยู่เฮ้ย หรือว่ามันเป็นกระตูดแบบว่าอย่าคือว่ามันบ่อยากใหญ่เนาะ
โอ้ยไง
นี่มันยังจืดเร็วมันยังแซ่บพี่น้อง
ว่าที่ ที่หน่อยช่วงแค่นั้น
ป๊าดเจ้าคือมาอันแท้ลอยเห็นแต่ตัวสูงๆอืม
สูง
ปีนมาทางนี้ดี หน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้องนี่
ถือร้อยเอาคือว่าครูมา
น่ะน้อยใหญ่นะมาดิ้งเอาน่ะนอนนะ นี่เอาโลดนอนเนี่ย
มันสั่นโพดแบบนี้บ่เป็นตาเอาเด้หน่อไม้เลี้ยงน้องนี่
เจอ
แบบนี้แหละ มันได้กินหน่อยเอาต้องเอาตัวผมมันยาวๆนี่
ตาบีมาไปเลย นี่
ปาดเอาโลดเนาะ
ถือยาสองอันไป เฮ้ยเอาถือกัน
เอาสองไงบ้า
บ่เอาอันชับเอาโลดไปแล้วจังเอาข้อยสิไปเอามีดมาให้เจ้าปอกเด้
โบเฮ้ยตรงปะอัดเทียมซับมันสิฮัก
อ๋อ ไปไปเอา
ไปไป ร้อยมามันใช่น่ะ
ถูกแล้ว
พี่น้องรีวิวหมาเผือกก่อน มาเอาเด้อมาผู้ใดเสีย <laughs> มาไพ่ลอย
มาเลยนะ เสียอะไรเนี่ยโอ้ยรอหนึ่งแห่งสูง มันเกิดตอนเนี่ยมันดิ้นคือลายเด็
อืม
นี่ นอนนี่ก็แม่นนอนนี่ก็แม่นแม่นแม่นเบิ่งกันนอนนี่ก็แม่นนอนนั่นก็แม่นแม่นเบิดจะซักเบิดเลย
เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูขอสิถ่ายรูปให้
อีเผือกนี่นะโบมัน
อุ้มขึ้นดู
เนี่ยมันโคบจับให้นี่
มันบ่ครบดอก
โคบเลยโคบข่อยตีมันมันยังโคบ
อืมพอไปตีมันก็ครบแล้ว เด็กกำลังขึ้นพี่น้อง
โอ้แห้งมันอยากมันยังโคบว้าว้ามัน
สองหน่อน้อย
ใส่ขานี่วะ
ซับซะบ่
มันจริงแม่งอ่ะมันเหี่ยวใช้ได้นะสองตัวนะ
แม่สองตัวนี้
มันเหี่ยว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเขาเฮากะ นับมือมาสีเสาตายแล้วนะนี่ ฝนก็บ่ตก ที่แท้เขาเราอยากงามอยากงามอยู่
มันดิ้งลงมันนี่หน่อยจะเอา
อ้อหนา
เผือกเอ้ย เนาะเอ้ย อันนี้อีปูขึ้นหน่อยหน่อย อีปุ้ยเดี๋ยวทำ นะเวลานี่
เฮ้ย ต้มน้ำไปเรียบร้อย
เรียบร้อย เพราะว่าเฮาคิดว่าต้องได้แน่นอน เอาลำไหน
เอาสองลำ
เอาลำนี้เนาะ
นี่กับนี่
สองลำนี้
อ่ะ
โอ้ตัวนี้มันคือยาวแท้
เอาเลย
ตัดมองได้นี่
น้ำมันอ่อนๆ
แม่ทิ้งแล้วแค่เฉย
โอ้แข็งเลย
อืม
แรงบอก
เบิ่งก่อนมันกินได้อยู่บ่
ได้
เอาตัวนี้นะมันจะกี่อ่อนนี่
โอ้ย
อ่ะ
มันน้อย เอาสองลำนะพอ ตายเลย
มันก็บ่ให้มันหลายดอกตัวของตัดมันแข็ง อย่าไปเด้อมันสิหักขาด ร้อยอย่าไป
มีแต่หน่อเคี้ยวเนาะหน่อไม้เนาะ
เอาอีกอันหนึ่งบ่
อืม เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน่อไม้ไผ่บ้านพี่น้องเออ แดดแดดตอนนี้กับพี่น้องที่แท้สี่ สองสามโมงได้แล้วปะจ๊ะ อืม เออ พี่น้องจ๋ามึงดู นี่เห็นกันหลาย เอ้ยอ้าวบ่ลอย
ปาดพี่น้องเอ๋ย น้ำไหม้หรือลำไหม้อะนี่ บ่ลอย เดี๋ยวมา
กระดาษลง
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม พี่น้องสิว่าหน่อไม้หรือลำไม้อันนี้บ่แม่นบ่หน่อไม้ลอย
แม่น
มันคือสูงกว่าเจ้า
สูงนะคือ
เอาลงเอาลงมันสิคาย
มันคือสูงสำเจ้า
เอาลงให้แม่ติ้งคาย
ไม่ใช่ดอก
บ่คายบ่ กาบมันทิ่มออกนอกโลดให้งัวให้ควายกิน
ไม่ไหวกินหรอก
คอยเถอะ
อืม อืมคือ บ่ได้คือบ่ มันสิได้หลายส่ำใดต้องลองเบิ่ง โอ้ยปาดโลดทิ่มโลดมันสิเอาได้ข้อยพันลงมาญ้อนมันเอาบ่ถึงซื่อๆแต่หม้องเจ้าแก่น่ะก็จักสิกินได้หรือบ่ โอ้ย เจ้าอย่าทรมานเขี้ยวปานนั้น ได้บ่เฮ้ย
ได้
<laughs> เราสิกินยอดมันเราสิบ่กินปองมัน
มาติ้งมา
คล้ายๆหน่อไม้อันช่องไผ่เนาะลำมันน่ะ แต่เขาเจ้าเอิ้นว่าหน่อไม้เลี้ยงน้อง
เบิ่งไม่เห็นเองลูก อย่าเฮ็ดมันคายเท่านั้น
มันคายลูกมันคาย
ทำไมคะทางไหน
ทางไป
เห็ดข้างและเห็ดต้น
อันสามสองสามอันหน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง แล้วก็อีกสามอันหน่อไม้ไผ่ป่า
ไม่เห็ดป่ะ
หน่อไม้ไผ่ป่านี่มันเกิดเองบ่หรือเอามาปลูกเฮ้ย
มัน
เกิดเองบอกไม่ใช่
อืมมันเกิดมันเกิดเอง
มาปลูก
แต่หน่อไม้เลี้ยงน้องนี่เราปลูกไว้ ปลูกได้สองปีแล้วแหละ ปีนี้เราก็ได้กิน ลูกสาวก็ซอยแกะขนาด เป็นงานขนาดเลย ฮ้าย มันมีเท่านั้นบ่เฮ้ย
ใช่แล้ว
ซุมนั้นบ่ได้เลย โอ้ย ได้น้อยเดียวหนึ่ง
มา ตัวเลยลูก
เจ้าอีกอ่ะ เจ๊มาทางนี้แล้วซับ
แกะบ่แล้วเลย มันซ่า
หน้ากากมัน
โอ้ย ปกใส่ซั้นอีจูเนียร์
ไป
เสียงดังเป็นตาย้านกะด้อ
จะออก
ยามออกถืกหัวหัวโนโลดเดะห่า เอาไปต้มกินจักสิกินกับหยังเลยพี่น้องเอ้ย ป่นปลาทูบ่ ผัดบ่มีปลาทู
คนไปทุกขั้น
ป่นปลาดุกพัน <laughs>
ผู้นี้แล้วจะเอาไปตกนี่
อืม
เลย
เอามาให้มากินหน่อย
เวย
เนี่ย มันโอ้ยมันยังมีแนวกินอยู่ก็ย่ามันแหละ โอ้ยมันบ่แม่นไก่
ว้าวเอวโอ้ยเอียวเอีย ร้อยน้ำเฮียอะไรร้อย
อุ้ย เฮ้ย
ไปมากินดูลอยไปมากินดูน้ำนะ เร็ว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  สีเขียวเขียวพี่น้องหน่อไม้อันเลี้ยงน้องนี่เนาะสีมันคือเป็นจั่งซี้เนาะเขียวเลย ให้ก็แก่ไปแล้วพันอ่อนเด้แต่ว่าเบิ่งเป็นตาแก่ บ่ผ่าเลยบ่เฮ้ย
เนี่ย
ก็เราบ่ผ่าเลย อ่ะบอกให้เอามากินบ่กินหมด อันนี้ก็ได้น้อยเดียว
โอ้อ่อนแท้
อ่อนขนาดนี้นะ
พอฉันจะบอกกินแต่หน่อยเดียว
โอ้ยบอกว่าเอามากินแหน่บ่กินจนหมด พอถามว่าเจ้าบ่กินติเพราะว่า
อายุพอจริง
โอ้ยมันสิพอหยังอะนะ พอแล้วสิปะหยังมันอ่อนน่ะ ผ่าสองอันบ่ มันเอาได้อยู่บ่ <laughs> เพิ่นคิดว่าสิได้เขียวลุ่มๆ โอ้ กินสามพ่อลูกหน่อไม้เต็มคุ อันเดียวนี่กินนำกันก็บ่หมด
บ่เบิด บ่เบิดก็ไว้จงให้กิน
จงไว้กินมื้อใด
จงไว้กินตอนมื้อกินก่อนตอนเจกินก่อนตอนมื้อกินก่อนตอนเจกินก่อนเบิด
อืมตัวผ่าสี่เชียงเลยเด้อ มันสิบ่จืด
ภาพ
ได้คู่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ถือว่าหลายเนาะ ขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พบกันคลิปหน้าสบายดี
ไปเลยพี่น้อง ไปตบมาเที่ยวมื้อแรงอาหารแรงนะ